สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับ The LitlDuck ในสรุปเนื้อเรื่อง Final Fantasy สอง Soul of Rebirth ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหาของภาค สอง อย่างเป็นทางการนะครับ โดยคนดำเนินเนื้อเรื่องในภาคนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นมินวูที่ตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่คล้ายกับเส้นทางแห่งหยก หลังจากที่เขาสละชีวิตเพื่อปลดผนึกประตูของคัมภีร์อัลติมาไป ที่นี่เขาได้บังเอิญเจอกับคนที่หน้าตาคล้ายกอร์ดอนเป็นอย่างมาก ตอนนี้เขากำลังสู้กับพวกทหารจักรวรรดิอยู่ มินวูจึงเข้าไปช่วย และได้รู้ว่าชายคนนั้นก็คือสกอต พี่ชายของกอร์ดอน ทั้งคู่จึงสรุปว่าที่นี่คือเส้นทางแห่งหยก ซึ่งเป็นเส้นทางไปสู่นรก ทั้งสองจึงร่วมเดินทางด้วยกัน จนไปพบกับโจเซฟที่กำลังสู้กับโบเกนในร่างซอมบี้อยู่ หลังจากทั้งสามเอาชนะมาได้ พวกเขาก็เดินทางต่อ และกำลังจะต้องปะทะกับหนอนยักษ์ แต่ก่อนที่จะได้สู้กัน ริคาร์ดก็เข้ามาร่วมแจมด้วยอีกคนหนึ่ง ทำให้ทั้งสี่ได้เดินทางร่วมกัน ไปจนถึงทางเชื่อมที่ออกไปสู่มาชานอน หมู่บ้านที่มีลักษณะคล้ายกับพอฟ และได้พบกับซิดที่อธิบายว่าคนที่ตายไปแล้วจะมาปรากฏตัวในสถานที่แปลกๆ ที่มี monster เต็มไปหมด คนที่เหลือจึงรวมตัวกันและหาทางออกเพื่อสร้างเมืองนี้ขึ้นมา นอกจากนี้ยังมีจุดวาร์ปของที่นี่จุดหนึ่ง ที่สามารถนำทั้งสี่ไปยังห้องที่มีลักษณะคล้ายกับหอคอยมิซิเดียได้ มินวูยังใช้พลังของเขาเพื่อปลดผนึกอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้เขาไม่ตาย อาจจะเพราะเขาตายอยู่แล้วหรืออะไรก็ไม่ทราบ ทั้งสี่จึงเข้าไปเอาคัมภีร์อัลติมาอีกเล่มหนึ่งที่อยู่ด้านใน แต่ว่าอัลติมาของที่นี่ไม่ได้หยิบไปได้เลยแบบที่พวกฟิริออนทำ พวกเขาต้องเอาชนะอัลติมาเวปพอนที่เฝ้าอยู่ซะก่อน นอกจากนี้จากคำพูดของซิดที่บอกว่ามีจุดวาร์ปทางเหนือที่เพิ่งปรากฏขึ้นใหม่หลังจากที่พวกมินวูเข้ามาที่นี่ และฝากทั้งสี่ช่วยหาความจริงว่าที่นี่คือที่ไหน และทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่กันแน่ พวกมินวูจึงใช้จุดวาร์ปทางเหนือนั้น เดินทางไปยังปราสาทที่คล้ายๆกับแพนเดโมเนียม และได้เจอกับจักรพรรดิที่ตอนนี้เป็นจักรพรรดิแห่งแสง เขาอธิบายว่าหลังจากที่เขาตายไป จิตใจด้านมืดและด้านสว่างของเขาแยกออกจากกัน และอยากให้พวกมินวูยกโทษให้จิตใจด้านมืดของเขา เพื่อแลกกับชีวิตอมตะที่เขาจะมอบให้ ทั้งสี่เนี่ยเกือบจะหลงกล แต่ว่าภาพของคนสำคัญของพวกเขาก็มาเตือนสติได้ทัน ทั้งสองแม่ลูกของเพื่อนริคาร์ด เนลลี่ กอร์ดอน และฮิลดาทำให้ทั้งสี่เข้าใจแล้วว่าจะเป็นจักรพรรดิร่างไหนๆก็ชั่วร้ายไม่ต่างกัน พวกเขาเข้าต่อสู้กับจักรพรรดิแห่งแสงและเอาชนะมาได้ พร้อมกับที่พวกฟิริออนเอาชนะจักรพรรดิแห่งความมืดในโลกแห่งความจริงได้สำเร็จ ทั้งสี่ได้มาเฝ้าดูบทสรุปของการเดินทางของตนเองและพวกฟิริออน โดยฉากจบนี้จะเพิ่มสองแม่ลูกของเพื่อนริคาร์ดเข้ามาด้วย ทั้งสี่คุยกันเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องที่เวลาของพวกเขากำลังจะมาถึงแล้ว ก่อนที่จะสลายไปสู่สุคติทีละคนทีละคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเสริม Final Fantasy ภาค สอง Soul of Rebirth ต่อไปจะเป็นช่วงท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ เรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือจักรพรรดิแห่งพารามิเซีย ถึงแม้ว่าตลอดคลิปนี้แล้วก็ตลอดทั้งเกมเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าจักรพรรดิแต่จริงๆแล้วเขาก็มีชื่อด้วยนะ ชื่อของเขาเนี่ยคือจักรพรรดิมาเทอุส โดยชื่อนี้ได้ปรากฏในนิยาย Final Fantasy สอง Nightmare's Labyrinth โดยคุณเคนจิเทระดะ นั่นแปลว่ามาเทอุสเนี่ยเป็นชื่อรวมของทั้งเวอร์ชันญี่ปุ่นแล้วก็เวอร์ชันอังกฤษเลยนะ แต่ว่าต่างจากพวกฟิริออนที่เวอร์ชันภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าฟิริออน แต่ว่าเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าฟิโอนิล แล้วก็ลีออนพี่ชายของมาเรีย เวอร์ชันญี่ปุ่นจะเรียกว่าลีออนฮาร์ต มาต่อกันที่เขาบอเกน เขาเป็นขุนนางของตระกูลคาชวนมาตั้งนานแล้ว และสกอตก็เป็นคนมอบตำแหน่งเขาให้เขาเองด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังทรยศฟิน แล้วก็กลุ่มกบฏด้วยความขี้ขลาดของเขาเอง ในช่วงการก่อสร้างเรือเหาะยักษ์เนี่ย โบเกนก็ได้เลื่อนขั้นเข้ามาดูแลงานนี้แทนดาร์กไนท์นะ แต่ก็ถูกลดระดับลงหลังจากที่เรือเหาะยักษ์ถูกทำลายไป เขาจึงตัดสินใจจะออกมาตามหากระดิ่งแห่งเทพีเพื่อสร้างผลงานให้ตัวเอง แต่พวกฟิริออนเนี่ยก็ดันได้มันไปก่อน และในช่วงท้ายเขายังถูกชุบชีวิตขึ้นมาเป็นร่างซอมบี้อีกด้วยนะ โดยจะสามารถเจอเขาได้ในปราสาทแพนเดโมเนียมนั่นแหละ เฝ้ากล่องสักกล่องอยู่ ต่อไปเป็นสองแม่ลูกแห่งไดส์นะ มีการพูดถึงคนเป็นพ่อโดยริคาร์ดว่าคนเป็นพ่อเนี่ยชื่อว่าฟิลิป ส่วนคนเป็นแม่เนี่ยชื่อว่าเอลีนาหรือว่าเอเลนาแล้วแต่เวอร์ชันนะ แล้วคนเป็นลูกเนี่ยชื่อว่าเคน เช่นเดียวกับนามสกุลของริคาร์ด นามสกุลของเขาเนี่ยคือไฮวิน และอีกหนึ่งชื่อที่ขาดไปไม่ได้เลยเนี่ยก็คือซิด จากที่ภาคหนึ่งเนี่ยเป็นแค่คนในตำนานเท่านั้น โดยซิดในแต่ละภาคก็จะวนเวียนอยู่กับเรื่องเรือเหาะแล้วก็นักประดิษฐ์อะไรประมาณนี้แทบทุกภาคเลยนั่นแหละ และบทสนทนาของซิดยังบอกด้วยว่า เขาและก็ทีมของเขาเนี่ยเป็นคนสร้างเรือเหาะทั้งหมดในโลก สร้างได้ที่เดียวคือที่เขาเนี่ยแหละ แต่น่าจะไม่นับเรือเหาะยักษ์เดรดนอตนะ และสุดท้ายก็คือเรื่องของ Soul of Rebirth ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้พูดผิดไปว่าจักรพรรดิเนี่ยเป็นจักรพรรดิแห่งนรก จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เป็นจักรพรรดิแห่งความมืดแทน ผมตีความผิดไปหน่อยต้องขออภัยด้วย แล้วก็จักรพรรดิแห่งแสงเนี่ยยังบอกอีกว่า เส้นทางที่พวกมินวูเดินทางมาเนี่ยมันไม่ใช่เส้นทางแห่งหยก แต่มันเป็นราเคียเส้นทางสู่สวรรค์ต่างหาก แล้วพระราชวังที่พวกเขาเดินทางมาเนี่ยมันไม่ใช่แพนเดโมเนียม แต่ว่ามันคืออารับบอสพระราชวังแห่งแสงต่างหาก ก็คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องได้นะครับ ใครที่จะเสนอแนะหรือว่าแก้ไขข้อมูลอะไรที่ผมให้ผิดไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยผมกำลังปรับปรุงอยู่นะครับผม คลิปช่วงนี้อาจจะใช้เสียงนี้ไปก่อน ไม่ถูกใจใครก็ขออภัยไว้ด้วย สำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ